Suzy กับซีรีส์ที่เราจะได้ดูในปี 2022 นี้กับเรื่อง The Second Anna หรือ 두번째안나 ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ในตอนแรกกำหนดให้เรื่องนี้มาในรูปแบบของภาพยนตร์ แต่ทีมผู้สร้างนั้นได้ทำออกมาใหม่ในรูปแบบของซีรีส์ที่มีความยาวทั้งหมด 8 ตอน ซีรีส์เรื่องนี้กำกับโดยลีจูยอง ได้รับการยอมรับจากทักษะการกำกับในภาพยนตร์เรื่อง Single Rider ในเรื่องนี้แบซูจีได้รับบทบาทเป็นตัวละครอันนา ซึ่งมีอาการป่วยคล้ายๆกับโรคลิปลี่ซินโดรม เพราะเหตุนี้เธอจึงใช้ชีวิตด้วยบุคลิกสองแบบที่แตกต่างกัน เธอมีความผิดปกติทางบุคลิกภาพในการต่อต้านสังคมประเภทหนึ่ง ทำให้เธอเป็นคนโกหก เริ่มจากการโกหกเล็กๆน้อยๆ เธอโกหกอยู่ตลอดเวลาและพยายามใช้ชีวิตในแบบของคนอื่น เพราะเธอเชื่อในโลกสมมุติที่เธอสร้างขึ้นเพื่อตัวเอง และจบลงด้วยการใช้ชีวิตในแบบของคนอื่น ในส่วนของนักแสดงหลัก แบซูจีรับบทยูมี จองอึนแชรับบทฮอนจู หญิงที่ใช้ชีวิตโดยมองว่าตนเองสำคัญเหนือใครๆ ความสัมพันธ์ของเธอกับยูมีนั้นค่อนข้างตึงเครียด พาร์คเยยองรับบทจีวอน เป็นรุ่นพี่ที่เชื่อถือได้ และเป็นคนเดียวที่ยูมีไว้ใจ คิมจุนฮันรับบทจีฮุน สามีของยูมี เป็นคนทะเยอทะยาน คิดแต่เรื่องอนาคต สำหรับซีรีส์แนว thriller เรื่องนี้สามารถปักหมุดรอรับชมกันได้ปี 2022 นี้นะคะ สำหรับวันนี้แอดก็ไปแล้วค่ะ บาย